คลิปมาเลย โอ้ลืมอัดคลิปมาทุกคน สาเล่นไปแล้ว แต่ตอนนี้ฆ่าแซนไม่ได้แล้ว ตอนนี้ฆ่าไอ้น้องชายแซนได้แล้ว
ขอปรับตัวจิตแพทย์
เหลือแค่ไอ้แซนตัวเดียวนะครับ เราจะเอาแบบ bad ending
ให้การ เรื่องอาการป่วยของจำเลยที่หนึ่ง
เฮ้ย ตัวนี้มีอะไรไหม yes อู้มีอะไรเนี่ย โอเค กดเช็คยังไงวะ เฮ้ยสวัสดีเพื่อน เฮ้ย
คุณกิรณามีภาวะผิดปกติทางจิตใจจากเหตุการณ์รุนแรง มีความคิดฆ่าตัวตายโดยไม่รู้ตัว เพราะควบคุมตัวเองไม่ได้
เอาอีกแล้ว มีของอีกแล้ว ไม่มี เอาไปซื้อฮอกดอกก่อนดีกว่า
จำเลยที่หนึ่งถูกฟ้องคดีในความผิดฐานพยายามฆ่านายชลทิศตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา
อ่า นัวตื่นนัวยังไม่ตื่น
สองร้อยสามสิบหก มาตรา สองร้อยแปดสิบแปด ประกอบมาตรา แปดสิบ แต่เนื่องจากมีเหตุควรเชื่อว่าจำเลยเป็นผู้วิกลจริต
ซื้อฮอทดอกหน่อย
ไม่สามารถต่อสู้คดีได้
เพื่อนซื้อฮอทดอกหน่อย
จึงให้จำหน่ายคดีนี้ออกไปชั่วคราว
Yes sir
จนกว่าจำเลยจะหายวิกลจริตหรือสามารถต่อสู้คดีได้
ไปละ
และเห็นสมควรให้ส่งตัวจำเลยไปยังโรงพยาบาลจิตเวช เพื่อการควบคุมและบำบัดรักษาที่เหมาะสมกับสภาพของจำเลยต่อไป
โอ้ อืม ไปเลยไปเลยไปเลย
การที่จำเลยที่สองนำกล่องโมเดลเรือของจำเลยที่หนึ่งซึ่งบรรจุสารหนูส่งให้โจทก์ ถือว่าเป็นการช่วยเหลือเพื่อให้ความสะดวกแก่จำเลยที่หนึ่ง
ชึบชึบ ชึบเดินไปทางนี้ดีกว่า
จำเลยที่สองจึงมีความผิด
ตะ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 
ฐานเป็นผู้สนับสนุนการพยายามฆ่าผู้อื่น
เออโอ้โหมา อืม ตายไปหนึ่งครับ
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสองร้อยแปดสิบแปด
ตายไปหนึ่งดีนะที่เอาอันนี้มา
ประกอบมาตราแปดสิบ
เรียกว่าอะไรนะ
และ แปดสิบหก
เอานี้มา เอานี้อ
แต่เนื่องจากจำเลยที่สองรับสารภาพ
ืม เอานี้มาก็เรียกว่าอะไรนะ double double
เป็นประโยชน์ต่อการพิจารณา
เพิ่ม เพิ่มการนี่มากินไป
มีเหตุบรรเทาโทษ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา
ใช่อะไรนะ
เจ็ดสิบแปด
ตัวอะไรสักอย่าง ม
คงจำคุก
ันเป็นตัวอะไรสักอย่าง
ห้า ปี
วะ เฮ้ยตัวอะไร ตัวอะไร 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 อย่าบอกนะได้สู้อ่ะ โอ้ my lord what the hell เออ เออ จู่พูดมากจริง อืมอืมอืม ตุ๊ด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  โอ้ย สักที สักที สักทีจะจะเอาเอา เป็นใครเนี่ย อืม ไม่ตายซะด้วย
ไม่ต้องกังวลอะไรนะ
ไม่ตาย อะไร
ตาน้อยก็ทำตัวดีเนี่ยก็จะได้รับการลดโทษ
อะไร มันไม่โดน
แล้วระหว่างอยู่ในนั้นเนี่ยก็จะให้ตาไหมเนี่ยเป็นคนคอยดูแลให้
ปุ้ม ตายซะ ทางนี้ได้ไหม เปียโนมีเปียโนด้วย yes เหรอ
งั้น
จริงจริงไหนฟังเสียงหน่อยสิ
ผมขอตัวไปโรงพยาบาลก่อนนะครับ แผลอีกอย่าง มีเรื่องต้องคุยกับแม่ของเอ
เล่นอะไรวะเนี่ย ไปเราไปต่อกันดีกว่า อืม นี่กี่นาทีแล้วนะขอดูเวลาอัดหน่อย โอเคก็ได้อยู่
พ่อมาเยี่ยมครับ
โอ้ what the hell มีขยะด้วย ทำอะไรได้ไหม เก็บเออร่มได้ร่มมันฟรีอันหนึ่ง รู้ได้ทำอะไร อืม ใช่ เอาไปกันเลย โอเค ก็กันเฉยๆอะ
คุณแม็กซ์ด้วยนะคะ ดิฉันกำลังจะแต่งงานกับคุณใช่ไหม
โอ้โห น้ำฝนเต็มเลย เออเฮ้ไอตัวนี้อีกแล้วเหรอ ไป ไปด้วยกัน ไปจะไปด้วยกันใช่ไหมโอเคได้ ติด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 อ่ะเปิดเพลงฟังไปด้วยดีกว่า ตามมาเพื่อน มาอ่ะ
คุณธีรนาคะ ที่ผ่านมา หนู อาจจะทำกิริยาไม่ดีกับคุณไปบ้าง
เอ้ย โอ้โห what the hell
ไม่บ้างนะคะ ไปมากเลย หนู ขอโทษด้วยนะคะ
อืมไป โอ้กันฝนหน่อยดีกว่าไหม
คือ
อ่า กันฝนหน่อยเดี๋ยวเป็นไข้อะโควิดยิ่งมาอยู่ จะจะไปไงเดี๋ยว เอ่อ อืม ไปไงเนี่ย เอาออกก่อนดีกว่า ไงได้ไปไกล ตามมาทำไมเนี่ย
เธอตายไปแล้ว เธอตายไปแล้วนี่ เธอตายไปแล้วแล้วลูกในท้องเธอก็ตายไปแล้ว ฉันไม่ได้ฆ่าระดาวันนะ ฉันไม่ได้ฆ่าใครนะ ฉันไม่ได้ฆ่าเขาด้วยอ่ะ
อืมไปไงดาม โยยูซีเค
ไม่อีระดาวันอีระดาวันนี่
แม่ แม่
พูดมันไปไม่ได้นะงั้นเก็บเรื่องไว้ก่อนดีกว่า
ผู้ชายคนนี้เขาไม่รักแก
จะเอา
เขามีเมียอยู่แล้ว
ฮะ What the fuck โอ้โหง่ายอะ มันง่ายๆแค่เนี้ยโถ ถึงจะอ่าน save save ไหนอะ save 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 ก่อน save ก่อน save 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 นี่คุณคุณจะ เออเออ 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 ได้เวลา running ได้เวลา run แล้ว ได้เวลาวิ่งได้เวลาวิ่ง เวลาวิ่งได้เวลาวิ่งได้เวลาวิ่งได้เวลาวิ่ง เกือบโดน ได้ โอ้โห จะบอก มันมันมัน spawn มันอยู่ตรงเราตลอดเลย ไม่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  โอ้ยจะโดน ทางกัน ข้างบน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 เออ ไปทางไหนไปทางไหนไปทางไหน ไปทางไหน no no no
คุณพีท ฉันไม่ได้จะฉันไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าคุณนะฉันไม่ได้อยากให้คุณตาย